สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเรามาคุยกันต่อนะคะ หลังจากที่ไปทำธุระมาแล้วนะคะตอนนี้กี้กำลังจะบอกว่ากี้อยู่ตรงแถวตรงนี้เนี่ยค่ะตรงวังจันทรเกษมทุกคนเห็นปะ เห็นป้ายปะเนี่ยค่ะวังจันทรเกษมวันนี้เขาเปิดให้เข้าชมด้วยนะคะแต่อย่างที่บอกว่าก็ คงไม่ได้เข้าไปอะค่ะเพราะ มันมี เรื่องที่จะต้องไป ทำ ก่อนนะคะแล้วก็พอดีตรงวังจันทรเกษมตรงนี้มันจะอยู่ใกล้กับไปรษณีย์ที่กี้มาทำธุระไงนะคะมาติดตามทำเรื่องเกี่ยวกับ ไวเลสไวอะไรอะไรนี่แหละค่ะ อย่างที่บอกว่าบางทีนะคะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ที หรือว่าเปลี่ยนข้อมูลอะไรทีเนี่ยโหวุ่นวายไปหมดนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะบางครั้งเนี่ยไอ้ความวุ่นวายเนี่ย มันทำแล้วมันก็สบายใจไงใช่ไหมคะดีกว่าปล่อยให้มันเลื่อยเปื่อยเฉยแฉะไปแล้วก็ไม่ทำสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเคแต่ก็สุดท้ายคือก็ต้องรอนะคะทุกอย่างก็ต้องรอนะคะอย่างที่บอกว่า <laughs> อยู่ประเทศไทยนี่ต้องอดทนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างต้องรอหมดนะคะรอหมดนะคะ <laughs> เราเบรกไว้แค่นี้ดีกว่านะคะเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรานะคะเอาเป็นว่า อย่างที่บอกอะค่ะคือทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยบางทีมันก็ต้องมองให้มันขำๆไปอะนะคะคือถ้าอยู่กันแบบเครียดจนเกินไปนะคะแล้วก็แบบว่ามองทุกอย่างมันมีแต่ความไม่ดีไปทั้งหมดเลยนะมันก็คงจะอยู่บนโลกนี้ยากเหมือนกันนะคะ อย่างที่บอกอะค่ะว่าจริงๆแล้วประเทศเราเนี่ย คือ เขาเรียกในดีมีร้ายในร้ายมีดีอะนึกภาพออกไหมคะแต่เนื่องจากว่าเราเองเราก็มองผ่านๆไปมองข้ามไป กี้สังเกตดูนะตั้งแต่กี้เกิดมาจนเนี่ย จนอายุประมาณเนี้ย เราเคยเจอเรื่องราวที่มันเลวร้ายมากมายก่ายกองเลยนะคะทุกเรื่องนะไม่ว่าเราจะเจอเองหรือว่าจากข่าวต่างๆที่เราได้พบได้เห็นกันมาเนี่ยนะคะ คือบางครั้งอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่แบบโอ้โห Talk of the Town นะคะคุยกันเป็นเดือนนะคะเป็นข่าวดัง แต่สุดท้ายแล้วพอเวลาผ่านไปเนี่ยคนไทยเป็นประเภทลืมง่ายนะคะเราเป็นอะไรที่ลืมง่าย เราก็จะลืมอะไรอะไรที่มันเกิดขึ้นด้วยข่าวใหม่ๆที่มันมากลบข่าวเก่าๆไปนะคะดังนั้นก็อย่างที่บอกว่าเหมือนกันค่ะในตอนนี้เนี่ย เราทุกคนนะคะไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวหรอกทั่วโลกเลยนะคะเราเจอ เขาเรียกอะไรนะ ข้าศึก <laughs> ใช้เรียกว่าข้าศึกโอ้โห <laughs> คือ ใช้คำโบราณมากเลยใช้คือเรียกว่าข้าศึกแล้วกันนะคะข้าศึกโจมตีนะคะ เป็นตัวเดียวกันแต่เพียงแต่อาจจะ หลากหลายกลยุทธ์กลวิธีในการที่มันจะโจมตีร่างกายมนุษย์ใช่ไหมคะอย่างโควิดเนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์ใช่ไหมแต่ว่าในมุมกลับกันอ่ะมันก็คือโควิดอ่ะมันคือไวรัสโคโรนาที่มันมีการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ไปเป็นอันนั้นอันนี้ขึ้นอยู่กับประเทศไหนจะเจอตัวไหนใช่ไหมคะมันคือการกลายพันธุ์แต่สุดท้ายมันคือ ข้าศึกคนเดียวกันนะคะตอนนี้คนไทยอ่ะก็เลยต้องแบบไม่ใช่คนไทยดิชาวโลกนะคะมนุษย์โลกเนี่ยมนุษยชาติเนี่ยต้องลุกขึ้นมาร่วมมือกันนะคะช่วยกันจัดการมันนะคะต้องจัดการมันอย่างที่บอก หลายคนอาจจะในใจแบบแหมมึงมองเป็นเรื่องขำไม่รู้จะเครียดทำไมนะคะคือเอาจริงว่าปีที่แล้วทั้งปีที่แล้วเนี่ยค่ะตอนที่โควิดมันมาเนี่ยนะกี้รู้สึกว่ากี้เครียดกับมันมามากพอสมควรแล้วนะคะตอนนั้นมันมาใหม่ๆไงมันมาใหม่ๆเรายังไม่รู้เรื่องอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราเริ่มรู้แล้วนะคะเราเริ่มเข้าใจมันแล้วเนี่ย มันอย่างที่บอกอะค่ะพี่ว่าความเข้าใจเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่แหละนะคะพอคุณเข้าใจอะเดี๋ยวคุณก็จะแบบอยู่กับมันได้จริง นึกภาพออกไหมคือพอเข้าใจคุณก็จะอยู่กับมันได้แล้วคุณจะไม่เครียด เครียดเหมือนกันแหละแต่ว่าคนไทยอะสามารถที่จะแปลเปลี่ยนความเครียดให้เป็นความสนุกสนาน เฮฮาปาร์ตี้ได้นะคะที่กำลังจะบอกว่าจริงๆอะถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปใช่ไหมเนี่ยค่ะเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้นะ มันสามารถเดินไปทะลุตรงจุดที่เราจะไปได้นะคะแต่ว่า คือ ถึงจะเป็นคนอยุธยานะ แต่กี้ไม่ใช่คนในตัวเมืองไงนะคะบางครั้งเนี่ยคุณเที่ยวเดินสุ่มสี่สุ่มห้า ไปทะลุบ้านชาวบ้านเขาเดี๋ยวเขาจะด่าเอานะคะอย่างที่เขาว่าไอ้ประเภทแบบว่าจะไปเดินปั้นจิ้มปั้นเจออะไรประมาณอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ใช่นะอันนี้มันในเมืองเว้ยมันไม่ใช่ต่างจังหวัดแถวบ้านเราด้วยที่แบบเดินไปก็อ้าอันนี้ลูกอีคนนี้อันนี้น้องอีคนนั้นหรือว่าคนที่เรารู้จักกันอะไรประมาณนี้มันไม่ใช่อันนี้ในเมืองนะคะถือว่าถึงจะเป็นคนในจังหวัดนี้แต่ไม่ใช่คนแถวนี้ ก็ถือว่าเป็นคนต่างถิ่นนั่นแหละนะคะเพราะนั้นอย่าซ่ามาก <laughs> อย่าซ่าอย่าเดี๋ยวไปเดินลัดเลาะตามข้างบ้านชาวบ้านเขาโอ้โหมันหลายเรื่องหลายเรื่องนะคะยุคนี้ก็แล้วตอนนี้มันมีโรคระบาดด้วยใช่ไหมก็ ทางสาธารณะมีให้เดินก็เดินไปเถอะและที่สำคัญเนี่ยที่ว่าเวลาเราเดินบนถนนอย่างเงี้ยนะ เราก็จะเดินห่างผู้คนอ่ะนึกภาพออกปะไม่ต้องไปเดินแออัดยัดเยียดกับคนอื่นเขาอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นอะไรที่มันดีอ่ะเอ้ยรถมาแล้วอ่ะกี้กำลังคิดว่ากี้จะไปรถอันนั้นดีกว่าเนาะไม่ต้องเดินแล้ว เราจะไปจุดมุ่งหมายที่เราจะไปกันนะคะเดี๋ยวกี้จะพาทุกคนไปที่ที่เราจะพาไปแล้วกันนะคะรถมาแล้วเดี๋ยวกี้จะบอกเราแล้วนะ โอเคนะ